สวัสดีค่ะ มาพบกับนิวและบ้านสบู่ช่อผกาทำสบู่ง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะนิวและบ้านสบู่ช่อผกาจะมาแนะนำน้ำหอมค่ะสำหรับลงเทียนกันนะคะ เป็นหัวเชื้อน้ำหอมนะคะสำหรับใส่เทียนนั่นเองค่ะ หัวน้ำหอมนะคะสำหรับลงเทียนของบ้านสบู่ช่อผกานะคะ ผ่านการทดลองนะคะ หรือว่าผ่านการเทสในการใส่ทำเทียนมาแล้วทุกกลิ่นเลยค่ะ ทุกกลิ่นที่นิวเลือกมานี้นะคะ หอมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ของเรามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสาม กลิ่นด้วยกันทั้งหมดค่ะ แล้วก็จะนำเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถติดตามนะคะ หรือว่าอัปเดตกลิ่นต่างๆนะคะ ได้ตามทางช่องทางที่นิวขึ้นไว้ให้นี้นะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ ในการทำเทียนหอมนะคะ เพื่อนๆก็จะใช้ส่วนผสมของอะไรคะ ซอยแว็กใช่ไหมคะ หรือว่าไขถั่วเหลืองเนาะ ซึ่งอาจจะมีผสมด้วย soy wax beeswax นะคะ ขี้ผึ้งเนาะ ขี้ผึ้งธรรมชาติ แล้วก็พาราฟีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถใช้ร่วมกันได้นะคะ กับน้ำหอมของเราค่ะ น้ำหอมลงเทียนนี่นะคะ เพื่อนๆสามารถใส่เทียนโดยเฉพาะได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะนำไปใส่สบู่กลีเซอรีนนะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ ใส่แชมพู สบู่อาบน้ำสบู่เหลวน้ำยาล้างจานนะคะ ก็ยังสามารถใส่ได้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะที่เราแบ่งจำหน่ายนะคะ ก็จะมีไซส์เล็กนะคะ ตั้งแต่ สามสิบ กรัมค่ะ นี่เลยนะคะ สามสิบ กรัมนะคะ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดก็หนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นขวดใหญ่นี้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งกิโลค่ะ เพื่อนๆก็สามารถสอบถามนะคะ เข้ามาได้ทางช่องทาง ไลน์ แอดนะคะ ตรงมุมสีเขียวๆนะคะ หรือว่าช่องทางที่เราจำหน่ายต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนิวจะมาบอกให้ฟังกันนะคะ ว่ามีกลิ่นอะไรบ้างนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวนิวจะมาแนะนำนะคะ กลิ่นที่เรามีตอนนี้นี่เลย กลิ่นแรกนะคะ กลิ่นโอเชียนนะคะ กลิ่นต่อไปนะคะ กลิ่นจัสมินค่ะ หรือว่ากลิ่นมะลินั่นเองนะคะ ซึ่งนิวก็ชอบมากเลยนะคะ กลิ่นนี้ กลิ่นซันดาวนะคะ กลิ่นวิกโซเซ็กซี่นะคะ กลิ่นนี้ก็มีความยั่วยวนเซ็กซี่นะคะ กลิ่น The Rain นะคะ นี่ขวดนี้นะคะ กลิ่น Wild Madagascar Vanilla นะคะ ก็จะเป็นอารมณ์แบบหวานๆนะคะ กลิ่นพีช ก็เหมือนมากเลยนะคะ กลิ่นพีช กลิ่น Blue Sea นะคะ กลิ่นต่อไปกลิ่น Baby Powder นะคะ กลิ่นนี้ค่ะ Warm Vanilla Sugar นะคะ ก็หอมหวานอีกแล้วนะคะ แต่ละกลิ่นก็เพื่อนๆก็สามารถทดลองสั่งแบบขวดเล็กไปทดลองใช้ได้นะคะ สามสิบมิลลิลิตร เนาะขวดเล็ก กลิ่น Neroli Orange นะคะ แต่ละคนก็จะชอบกลิ่นไม่เหมือนกันนะคะ English Rose นะคะ กลิ่นนี้นิวก็ชอบชอบเหมือนกันนะคะ Butterfly Pea นะคะ หรือว่ากลิ่นภาษาไทยน่าจะเรียกว่ากลิ่นดอกอัญชันนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากสั่งซื้อนะคะ น้ำหอมสำหรับใส่เทียนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อนะคะ ได้ทางช่องทางดังต่อไปนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะคะ เว็บไซต์นะคะ เพจ Facebook นะคะ Lazada Shopee นะคะ ก็ทักสั่งเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ